สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เช้านี้นะครับก็ได้มีลูกค้านะครับผม ลูกค้าอยู่บ้านไหนครับพ่อ บ้านภูล้อม บ้านภูล้อมนะครับอำเภอดอนตาลครับผมจังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้มาซื้อนะครับ เครื่องZT 100พัดนะครับผม ซอยZT 100นะครับพัดแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นนี้ แล้วก็หางนะครับ หางก็เป็นหางบิ๊กจิ๋ว88ครับผม นี่ครับเดี๋ยวช่างเราเติมน้ำมันเกียร์นะครับ มันเกียร์ของเวเนียนะครับเวลเนีย ก็จะมีเบอร์ 90 แล้วก็ 140 นะครับมี2เบอร์นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นนี้สามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้ครับ รับประกัน3ปีนะครับตัวเครื่อง ไฟหน้าก็เป็นระบบ LED นะครับ สามารถปรับไฟสูงต่ำได้นะครับ มีไฟปรับสูงต่ำได้ครับรุ่นนี้ ตัวนี้ก็มีใส่มูเล่หน้าสีให้ลูกค้านะครับ นี่ครับน้ำมันเกียร์ เติมน้ำมันเกียร์ครับ หางบิ๊กจิ๋วนี่ก็ขายดีนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาซื้อกันเยอะครับ บิ๊กจิ๋ว88ตัวนี้ก็เป็น3เกียร์นะครับ รุ่น3เกียร์ นะครับเกียร์ก็เข้าอยู่ตรงห้องด้านบนนะครับ3เกียร์2เกียร์เดินหน้านะครับ2เกียร์เดินหน้านะครับ1นี่ว่าง1 2นะครับ แล้วก็1เกียร์ถอยหลังนะครับ ยังไงไปเลย วงล้อก็เป็นขนาด28นิ้วนะครับวงล้อขนาด28นิ้วครับผมเล็บล้อ3นิ้วนะครับ ขนาด3นิ้ว ลูกค้าก็อยู่ อำเภอดอนตาลนะครับบ้านภูล้อม จังหวัดมุกดาหารครับ เมื่อเช้าก็ไปส่ง เครื่อง ZT 140นะครับแล้วก็ หาง สยามคูโบต้านะครับเมื่อเช้า อยู่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้ามารีวิวไม่ทันนะครับ ถ่ายได้แต่รูปนะครับ
อยู่แล้วง่วงง่วงแบบบ่รับบ่นอนเลยนะ งาน
บ่เมาตัวมือนี่ ว่านี่ตอดเงางองอกอยู่
ใครอยู่พากันกลัวมันเมาบ่ใส่มัน
มาใส่มาใส่มาใส่
ให้มันจางใช่เองมอง
มาใส่มันช่วงแรกไงล่ะ มันว่ามันซืนแล้วมันว่า <laughs> แม่นบ่ <laughs> เมาก่อนสงกรานต์เลย นี่นะครับ เดี๋ยวขันน็อต ใส่คืนนะครับ โอเค สมัยตะกี้บ่มีเนี่ยแบบนี้
อ๋อตัวที่
ตัวที่อย่างเดียวเลย หมุนอยู่หันละดิ
ล้วนบาดระวัง
<laughs> นี่มือหลานมา นี่ลูกค้าก็เอา ล้อหน้ายางหน้าแท้ด้วยนะครับ ของยี่ห้อดันลอปนะครับ750ขอบ16นี่กับกระทะ ก็เป็นของตาปืนใหญ่นะครับ ตาปืนใหญ่สแตนเลสชุบโครเมียมแบบหนานะครับ ของตาปืนใหญ่ครับ เดี๋ยวกำลังใส่แท่นเครื่องครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับอีกสักครู่ครับ ครับผม ก็อันนี้ก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเครื่องZT 100พัดนะครับแล้วก็ หางบิ๊กจิ๋ว88นะครับ นี่ครับ เตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอดอนตาล จังหวัด มุกดาหารนะครับเดี๋ยว สตาร์ท ลองเครื่องเลยครับผม เดี๋ยวหมุนอีกรอบครับ สงสัย คันเร่งเร่งไม่สุดนะครับ ติดแล้วครับผม นี่ครับตาไฟหน้านะครับเปิดสามารถปิดเปิดไฟสูงต่ำได้นะครับ นี่ครับมีไฟสูงต่ำนะครับเปิดได้ เครื่องยนต์ก็รับประกัน3 ปีนะครับ หางก็3เกียร์นะครับ4เพลา3เกียร์นะครับผม เดี๋ยวลองให้ลูกค้านะครับ วงล้อก็ขนาด 28 นิ้วนะครับเล็บล้อ3 นิ้วครับ เครื่องยนต์ก็ สามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้ครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดทางน้ำมันเหล็กนะครับ บิ๊กจิ๋วนะครับหัวแดงหางขาว หางนี้ก็เบาเบาดีใช้ได้นะครับ น้ำมันเกียร์ก็เติม2กระปุกนะครับเบอร์90แล้วก็เบอร์140นะครับ รุ่นนี้ เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นถ้ามากับหางก็จะเป็นเตะบนนะครับเตะบน
ใส่จังไหน
เอาน็อตใส่ไปนี่เชียว เอาน็อตใส่ไปนี่เชียวครับใส่เองเขาหรอก
สายพานก็เบอร์ น่าจะเบอร์ 80บ่อยสายพานเบอร์ใดก่อน
80 80
80นะครับ มูเล่ก็หน้า4ครับ หน้า4 3ร่อง ชุดนี้ลูกค้าก็สั่ง ยางนะครับยางหน้าแท้ไปด้วยครับ ของยี่ห้อดันลอปนะครับยางหน้าแท้ดันลอป750ขอบ16แล้วก็ กระทะเป็นของตาปืนใหญ่นะครับ ตาปืนใหญ่ หนึ่งคู่ครับเนี่ย คู่หนึ่งครับ แล้วก็มีชุดคาดด้วยครับ คาดไถ โค้งพานมันเอาวะบัตร
อันใด
มันเอาโค้งพานมันอยู่บ่ โครงพานน่าจะไม่เอานะครับคิดว่า ต้องถามเสมียนดูก่อน นี่ครับ เดี๋ยวส่งลูกค้าอำเภอดอนตาลนะครับ จังหวัดมุกดาหาร นี่ก็ถอยรถ รอขึ้นรถนะครับ นี่ก็เป็นคันเร่งนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ นี่ก็เป็นเกียร์นะครับ3เกียร์2เกียร์เดินหน้านะครับ2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ
เขาเปิดไปเนี่ย ล้อหน้าล้อหลัง เข้าเพียงไหนล่ะ
แล้วก็ เตรียมรถขึ้นรถให้ลูกค้าครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทร สอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ